ปูปูปู
ฮะ
สิไปไสเนาะ
จะไปสวดงานคนตายนะ
โอ้สิไปสวดงานคนตายโอ้ผู้ใดตายล่ะ
จี
บักเก๋ อืมอืมไปไปไปโอ้โอ้
สุจลากามาสุจลากามา เอาไปสร้างตายนี่นะ โอ้ย สุจลากามาสุจลากามา
ตายจะโดนนะพ่อผู้
เอ้ยนั่นนี่
โดนแล้ว ไปปลาเขาแมนหนีรถเนาะ
แม่งถึงเครื่องเครื่องพวกนี่ละพอนี่ละ
อืม ตายตัวโดนนะคนก็เห็นบ่หน้าจนเปียหมด
ยังอยู่
โอ้ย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 
เป็นหยังล่ะ
คนเฮานี่ตายก็ตายไว้ปานนี้ตัว
เป็นหยังล่ะจังตายปู
เพิ่นเป็นหยัง
ฮะ
เป็นหยังจังตาย
ส่ง
นอนตาย
โอ้
โอ้ตายค่าขนมอยู่ว่ามันกินเบียร์บ่
แม่ง สงสัยแค่มา
มันก็
แค้น
ขนมมา
แค้นขนม
แค้นกันลุง
อาจสิแม่นนี่มันบ่มีแขวยำ
เอา เจ้ากะอันนั้นตัว กะ ขนั้นกะสิบ่ได้อ่านประวัติอ่านหยังบ่คือจังได
อ่านโลดเนาะ
เอออ่าน
ให้อ่านก่อนสิถมเพราะว่ายาก
เออยากอืม
มือเอาไปเผาสิบ่ได้ไปนำ
เออบ่ได้ไปนำโอ้ สิว่าสิอ่านประวัติเพิ่น
แม่น แม่มึง นี่ ประวัติจังไหนมาเหี่ยวแท้ อืมอยาก โอ้หลายไปนี่อ่านบ่จบเด้อ เอาย่อๆ โอ้ยตายตายหันหน้ามาหากูซ้ำแม่หวาน จะขอ อ่านประวัติ อ่านอ่านอยู่ทางพี่ดอก ว่า มือเผาสิบ่ได้ไป
บ่ได้ไปเพิ่นตัว
ขออ่านไว้
อ่านให้เพิ่นตัว
อืม บังคานี่แหละ ยึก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 
อ่านตัวประวัติเพิ่นก็เลย สิได้อ่านความดี ให้ลูกให้หลานจารึกไว้จำไว้ตัว
นายสมบูรณ์
ได้แล้ว
นายสมบูรณ์เตชะศรี ผู้วายชน จะขออ่านประวัติ ย่อๆพอสังเขป นายสมบูรณ์เตชะศรี เกิดเมื่อวันที่ห้า เดือน กรกฎาคม พศ พศใดเนาะบ้านพศใดกันแต่ ตั้งโอ้ยผู้เขียนก็เขียนมาให้บ่ชัดเจนไว้เนาะหูตาบ่เห็นหู
ระบุบ่ชัด
เออ
บ่เป็นหยัง
สิริอายุได้ ห้าสิบเจ็ดปี นายสมบูรณ์เตชะศรี ได้สมรสกับนางหนิง มีบุตรด้วยกันสองคน
เว้ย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 
ยัง
ยังไงยัง
กูอ่านมาทันแล้ว
เดี๋ยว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 
กูอ่านมาทันแล้วมึงสิลุกขึ้นมาแม่มึงยัง
อ่านยัง
ป้าผีบักฮานี่แม่พูดถึงให้แท้
เอ้ามันคือแกคือแดงแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเอ็นยังข่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แจ แจไปได้ไหมข้าวสาร
เอ็นยังเดี๋ยว
ฮะ
เอ็นยัง
คือลุกขึ้นได้
ข่อยนอน
แล้วกูยังมาตายแล้ว
ห่วยห่วยห่วย
ห้ามแจ้งคุณบอก ข่อยนอน
เอิ้นมาอ่านประวัติให้แน่ว่าท่าน
มานั่งปึ๊บเฮี้ยงเฮี้ยงมันบอกว่าไอ้เจ๊โซ่ร้านมันหน่อยนะกันผมก็เลยนั่งนั่งไปนั่งมาหลับ
หมดท่านตาย
บ่แล้วมีขนมข้างมืออยู่นะ
หมดท่านตายก็ให้อ่านต่อไป
บ่
ให้อ่านแต่อ่านให้มันแล้วซะละ
ฮะ
อ่านไว้ก่อน
บ่ไอ้คำคำนอนหนูนี่บ่บ่บ่ขึ้นแล้ว
สมรสกับนางหนิง
ไอ้ยันพอแล้ว พอแล้ว
แล้วก็ไปหานางดาว
พอแล้ว พอแล้ว
เอาตายเนี่ย แจกกันดีกับพี่น้อง
พอแล้ว
โอ้ย